นี่เป็นน้ำผึ้งดอกลิ้นจี่ ความที่มันพิเศษก็คือว่า ในหนึ่งปีเนี่ยเราเก็บผลผลิตมาได้ครั้งเดียวตอนต้นปี เพราะว่าลิ้นจี่มันจะออกดอกแค่ปีละหน ดังนั้นปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก็บมาได้แค่นี้แต่ผึ้งอันเนี้ยเลี้ยงเองที่บ้านที่บ้าน
เลี้ยงเองโอ้
ที่บ้านของพี่วุ่นนี่
นี่เห็นติดหน้าได้ไหมพี่
พี่วุ่นเขาจะเลี้ยงของเขาเองที่บ้าน
ได้
ใช่
<laughs> นี่
เนี่ยครับ
ฮะ
นี่
จากอัมพวา
จากอัมพวาเพราะว่า
อัมพวานะครับเลี้ยงผึ้งเองด้วย
พี่วุ่นเขามีสวนลิ้นจี่ของเขา
อืม
สองร้อยกว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยทวดสมัยแต่เขาจะปลูกลิ้นจี่ปลูกอะไรเป็นลิ้นจี่พื้นพื้นบ้านของอัมพวา
โอ้
แต่อันนี้เป็นเป็นผึ้งเลี้ยงนะครับแต่ว่าแต่ว่าจะได้จากดอกลิ้นจี่อย่างเดียวเลย
ท้องถิ่น ผึ้งอันนี้จะเป็นผึ้งเลี้ยง
ครับ
แล้วก็ปีหนึ่งได้ครั้งเดียวบางปีก็ไม่มีเพราะว่าถ้าลิ้นจี่ไม่ออกก็คือไม่ได้น้ำผึ้ง
อื ม
ปีที่แล้วไม่มีเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะลิ้นจี่มันไม่ออกดอกมันออกดอกแต่มันดอกมันร่วงก็เลยยังไม่ทันจะผึ้งมันยังไม่ทัน
ครับ ครับ อืม
แล้วเวลาตอนตอนทานอ่ะจะได้กลิ่นเป็นเป็นกลิ่นออกเป็นเหมือนคล้ายๆมีเปรี้ยวนิดๆของลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
จะ ได้ผล
อ
มันจะไม่เหมือนน้ำผึ้งอย่างอื่นแต่ว่า
ืม
supply chain มันแค่เจ็ดวันอ่ะมันก็จะไม่ได้ข้นขนาดนั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันดอกลิ้นจี่มันบานแค่ช่วงสิบกว่าวันมันก็ร่วงแล้ว
ครับ
ก็
เราจะเก็บได้แค่นั้น
ก็จะมี แต่ตามวิจัยเขาบอกว่ามีโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ครับ
มันก็จะดีกับลำไส้ดีกับระบบขับย่อยแล้วก็
ลำไส้ อืม
สร้างภูมิต้านทานเพราะไอ้ตัวโปรไบโอติกเนี่ยมันจะสร้าง เกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทานเก็บวิตามินในใน ในอาหารที่เรากินเข้าไปไง
ก็ที่สมุทรสงครามก็ทุกส่วนก็จะส่วนใหญ่ก็จะเก็บกันแต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีเยอะ
ครับ ครับ
มันก็จะหมดไปในเวลารวดเร็วเพราะทุกคนก็จะเข้าไปจองไปจองไปตั้งแต่ยังไม่ได้น้ำผึ้งอ่ะ
อืม
อย่างปีนี้เราเก็บมาได้แค่สี่สิบแปดขวดเอง
สี่สิบแปดขวดต่อปีโอ้หายาก
ใช่ แล้วแต่ปีบางปีก็อาจจะไม่ปีที่แล้วไม่ได้เลย
แล้วแต่ปีด้วย
ก็คือเราทำแค่นั้นไม่ได้แบบ
สักขวด
ครับ
ไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรม
ปีที่แล้วไม่ได้ขายเลยเพราะว่ามันไม่มีเลยแต่ว่าปีนี้อ่าเก็บมาได้สี่สิบแปดขวด
อื ม ครับ
อันนี้ก็เป็นน้ำหนักหนึ่งกิโล
เท่านั้น น้ำหนักก็คือหนึ่งกิโลแล้วก็ใช้ขวดพลาสติกมันก็จะแบบว่าง่ายกับการ
อืม
แต่ก็ถ้าซื้อไปก็ต้องอาจจะไม่ปิดเกลียวแน่นมากเพราะว่าน้ำผึ้งลิ้นจี่อ่ะมันจะมีแก๊สซึ่งแบบว่ามันใช่
อ๋อมีแก๊สมันจะคายตัวออกมา
มันจะไม่เหมือนน้ำผึ้งทั่วไปอ่ะมันมีความพิเศษของมัน
อ๋อถ้าปิดสนิทมันจะขวดบวมแล้วมีโอกาสที่จะ
ใช่แล้วเราก็ขายไม่แพงด้วยเพราะมาจากสวนของที่บ้านพี่
แตกออกมา
ถ้าถ้าอย่างเงี้ย
วุ่นเองพี่วุ่นขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่พี่
ก็ขายสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทเอง
ไม่แพงนะ
ถ้าถ้าเป็นของคนที่เขาไปรับมาเขาจะขายเจ็ดร้อยมลเขาจะขายอยู่สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว
ครับ เจ็ดร้อยมลไอ้นี่หนึ่งพัน
อันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่งพัน
หนึ่ง
หนึ่งพัน
ก็คือหนึ่งกิโล
พันนะ หนึ่งกิโลนะโอ
หนึ่งกิโลพอดี
้
หนึ่งกิโล
ถูกกว่าเห็นเห็นนะครับ
อ่ะ
โอเคไงก็ถ้าใครที่มาจตุจักรนะครับผม
มันจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์
มีกลิ่นหอม
ก็
ของดอก
อืม
สนใจก็ติดต่อเข้าไปในเพจคุณบอยก็ได้
ลิ้นจี่
อ๋อเอาติดต่อ inbox ได้เลยนะเออในคอมเมนต์คอมเมนต์นะครับเดี๋ยว
ใช่ คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวคุณบอยติดต่อให้
เดี๋ยวผมส่ง contact ให้อีกทีหนึ่งได้
ใช่ครับ
นี่
อันนี้ก็จะมีในในนี้จะมีในร้านเอ่อร้านเราอยู่ร้านเดียวเลย
น้ำผึ้งแท้
เพราะว่าเราเลี้ยงเองเอามาขายเอง
ครับผม อืม
อืมส่วนมากน้ำผึ้งเราก็จะมีน้ำผึ้งที่ดอกไม้ป่าน้ำผึ้งเดือนห้าน้ำผึ้งอ่าดอกลำไยนี่จะมีเยอะแต่เอ่อดอกลิ้นจี่เนี่ยหายากมาก
เรา อืม หายากมาก
ใช่หายากมาก
นะครับ ใช่ใช่เดือนห้าอะไรพวกเนี้ยมีเยอะ
เดือนห้าก็หายากเพราะว่ามันจะเก็บแค่ครั้งเดียวเหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังมีได้ทุกปีแต่ว่าลิ้นจี่เนี่ยมันไม่ได้มีทุกปีมันแล้วแต่
แต่ลิ้นจี่นี่ หายาก ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนเดือนเมษา
ผลผลิต
ครับ
ลิ้นจี่มันแก่เป็นเป็นผลลิ้นจี่อ่ะก็ติดต่อเข้ามาได้นะขายลิ้นจี่
ไข่ลิ้นจี่
ขายขายขายผลลิ้นจี่ด้วยครับจาก
อันนั้นคือ
ใช่
สวน
<laughs> ผลจากที่บ้าน
คือ คือเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับคือร้านเนี้ยคือเน้นเรื่องของธรรมชาติเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผม
แล้วก็ส้มโอเขาก็ปลูกส้มโอ
พวก product พวกนี้ใช่ ผมมีส้มโอด้วยนะ
ใช่
พี่มันมีน้ำผึ้งส้มโอไหมพี่
น้ำผึ้งส้มโอไม่มี
<laughs> ถามแบบไม่รู้
แต่ว่าจริงๆแล้วดอกลิ้นจี่อ่ะมันจะมีปนส้มโอนิดๆเพราะว่าในสวนเนี่ยเขาทำสวนผสม
อืม ครับ
ผมเคยไปเที่ยวอยู่มันเป็นสวนทั้งลิ้นจี่ทั้งส้มโอเขาจะปลูกผสมกันอยู่แล้วดังนั้นมันจะมีถึงได้มีกลิ่นมันจะหอมกว่ากว่าที่อื่นเพราะมันจะมีกลิ่นผสมส้มโอนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส้มโอเนี่ยดอกมันน้อยดอกมันเล็ก
อืม ครับ อืม อ่า ครับคือต้องบอกว่าอย่างอย่างตัวตัวเนี้ยจะเป็นถือว่า special นะเพราะว่าอย่างคนที่กินกาแฟเขาจะรู้นะว่ากาแฟเนี่ยเวลาไปปลูกใกล้อะไรจะมีกลิ่นนู่นนี่นั่นในพื้นที่ที่ใกล้เคียงอ่ะเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นพวก special ตัวนี้ก็คือน้ำผึ้ง special นะครับผมน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
ใช่เป็นการออร์แกนิกด้วยเพราะว่า
ตัวนี้ ออร์แกนิกด้วยนะครับ
ของสวนเขาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งสวนเขาไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเพราะว่าผมก็อันนี้ยืนยันผมไปเที่ยวมาแล้วแล้วเขาก็ใช้เอ่อเขาเป็นหุ้นส่วนของผมเองเราทำด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
เอ่อเขาใช้ดินจากท้องร่องเปลือก
อืม
อ่าพวกเปลือกใบไม้อะไรเงี้ยหมักอะไรเงี้ยครับมาทำเป็นปุ๋ยดังนั้นมันไม่มีสารเคมีผลไม้ของเขาผลผลิตของเขาก็สามารถกินได้เลยแบบแค่ล้างน้ำเปล่าก็กินได้เลยดังนั้นน้ำผึ้งอันนี้ก็จะไม่ไม่โดนสัมผัสกับพวกเคมีใดๆใช่
อืม ครับ เคมีแน่นอนใช่
แล้วก็เราก็จะมีอย่างเช่นไอ้ตัวยาดมเนี่ย
ครับ
ก็ใช้เปลือกส้มโอที่มาจากสวน
สัตว์โอ้โห
ส้มโอมือก็เก็บมาจากสวนแล้วก็พวกเปลือกส้มแทนเจอรีนอะไรที่เราใส่ในนี้
อื
มีกลีบบัวเกสรบัวเขาเก็บมาจากสวน
ม โหน่าสนใจมาก
เพราะว่าในคูเขาจะมีคูน้ำคูน้ำก็จะมีบัวมี
อื
มันเป็นสวนผสมนะครับ
ม ครับ
ครับ
โหน่าสนใจมากครับ
อันนี้แนะนำเลย
แนะนำ
ของดีของดีหายากแล้วก็ไม่ได้มีทุกปี
สี่สิบเท่าไหร่นะพี่ปีนี้
มีแค่สี่สิบแปดขวด
สี่สิบแปดขวดต่อปีปีนี้เท่านั้นนะ
ขวดละร้อยยี่สิบเอ้ยขวดละสองร้อยห้าสิบเท่านั้น
สอง สองร้อยห้าสิบ
ใช่สองร้อยห้าสิบเท่านั้น
อ่าซื้อซื้อผ่านผมอ่ะสองร้อยสามสิบเอ้ยสองร้อยแปดสิบบวกอีกสามสิบบาท
<laughs>
<laughs> ค่ารถค่ารถ <laughs> เออ
ได้ ดีมากเลยอันเนี้ยแนะนำแนะนำเพราะว่าอ่าใส่โซดา
ครับผม เออ
เฉยๆกับน้ำโซดาก็อร่อยแล้วไม่ต้องใส่มะนาวก็ได้
อืม
หรือถ้าใส่เลมอนก็ได้ อ๋อที่ที่สวนมีเลมอนด้วยนะ ขออุบที่อย่างหนึ่งคือ มีเลมอนที่เขาปลูก เลมอนพันธุ์ยูริก้า เลมอนพันธุ์อะไรนะ
ลิสบอน
ลิสบอน
บอน
แล้วก็อัสสัม
แล้วก็อัสสัมที่ปลูกที่สวนเอง
อืม
แล้วก็เปลือกเลมอนก็เอามาทำใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเหมือนกันหนึ่งในสมุนไพรประกอบ
ครับ
ครับ
อืม
เนี่ยแล้วก็ ในสวนนี้เลย
ครับพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคร
ฝากด้วย
ับ
น้ำผึ้งลิ้นจี่
ฝากด้วยอ่าฝากร้านอีกรอบครับพี่
อ่า Plantasia ครับ ที่จตุจักรโครงการ ยี่สิบหก อยู่เยื้องๆกับรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีกำแพงเพชร
ครับ
ทางออกหมายเลขสองครับ
มีแฟนเพจอะไรแบบนี้ไหมพี่
แฟนเพจ แฟนเพจอะไร
แพนเทเชียไทยแลนด์
Plantasia Thailand อ๋อเฟซบุ๊กใช่ไหม
อ๋อ โอเค
ครับ
Facebook Facebook ใช่ใช่
ใช่มีแฟนได้ยินเป็นเหมือนกับแฟนคลับ แต่เรื่องนี้ก็เป็นแฟนคลับ
อ๋อ
แฟนคลับก็มีคุณบอยเป็นแฟน มีอ่า Plantasia Thailand ครับใน Facebook เราก็จะมี Lazada มี อ่าพวกอ่าอะไร พวกเนี้ยอ่านี่ไง
นี่นี่ช่องทางติดต่อนะครับผมแคป
ช่องทางติดต่อ
capture แล้วสกรีนเอาเอ้ยสแกนเอานะ <laughs> โอเค
มี Instagram ใช่ Instagram
อินสตาแกรม อ่า Facebook นะครับผม
ครับ ชื่อนี้เลย Plantasia by OrientalDelivery เพราะว่าเราเน้นของมาจากเอเชีย
โอเค
ผลิตภัณฑ์มาจากเอเชีย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มาจากเมืองไทยช่วยเกษตรกร เราก็จะใช้ของที่เป็นของพื้นบ้านซะส่วนมากครับ
โอเคครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะครั
บั
บ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ